คะ
ฉันเอง
มีอะไร
ยังไม่เสร็จงานอีกเหรอ
ฉันถามว่ามีอะไร
ก็ ผัวแกกำลังจะหนีไปกับฉัน
อย่าทำอะไรเขานะ
ทำไมต้องเชื่อมึงวะ ฮะ ก็ในเมื่อที่ฉันทำอยู่ทุกอย่างเนี่ยก็เพื่อให้เปอร์มันได้สะสางความแค้นที่แกทำกับมันไว้ไง
บอกเปอร์อยากทำมาทำฉันอย่าทำแท็ก
ทำผัวแกสิ แกจะได้รู้จักความทรมานเหมือนที่ฉันเป็นอยู่นี่ไง แกจะต้องมีผัวหน้าผีต้องอยู่ดูแลคนพิการจะได้รู้ว่ามันทรมานแค่ไหนอะ แต่ ฉันคงไม่ใจดำเหมือนแกหรอกนะเปรี้ยว เพราะก่อนที่ไอ้เปอร์จะมาจัดการกับแท็กเนี่ย ฉันก็จะให้ความสุขกับไอ้แท็กมันก่อน และที่ฉันโทรหาแกเนี่ย เพราะฉันอยากให้แกได้ดูความสุขระหว่างฉันกับไอ้แท็กไง อีโรคจิต <laughs> ก็คงใช่ แกจะมาดูสดๆตอนนี้เลยก็ได้นะเปรี้ยวยังทัน